ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนหาญ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม 2567 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานโดย นางจิตราจำปาโพ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนหาญ มีผลการดำเนินงานดังนี้ เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการและบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำข้อมูลและตรวจไขว้ผลการเรียนเฉลี่ยสะสม GPA และตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ PR ร่วมกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรและร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายพระราชกุศลน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ร่วมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการใช้งาน ChatGPT เพื่อการจัดการเรียนรู้ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตามโครงการผู้ว่าพาทำบุญ ทุกวันธรรมสวนะตลอดพรรษาการณวัดโพน้อย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ วางแผนการลงทะเบียนเรียนและการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ร่วมทอดกฐินสามัคคีอำเภอขุนหาญประจำปี 2567 ณ วัดคลองคำตำบลภูฝ้าย ร่วมกิจกรรมโครงการชาวอำเภอขุนหาญนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง ตามวิถีไทยวิถีพุทธ ณ วัดบ้านด่านตำบลโนสูง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติน้อมรำลึกในวันปิยมหาราช ณ บริเวณหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 อำเภอขุนหาญ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ ด้วย Canva AI ณ ห้องประชุมร่วมใจสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรน้อมรำลึกในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 อำเภอขุนหาญ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาน้อมรำลึก ในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 อำเภอขุนหาญ เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการบันทึกข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษาสำหรับผู้ใช้งานระดับสถานศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมรวมใจสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษ การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 25 ตุลาคม ร่วมออกหน่วยบริการตามโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ณ วัดบ้านศิวาลัยหมู่ 5 ตำบลสิ จัดบริการส่งเสริมการเรียนรู้บริการอ่านหนังสือ กิจกรรมสอนทำเหรียญโปรยทานจากริบบิ้น รับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 บริการให้คำปรึกษาแนะแนวการจัดการศึกษา วันที่ 31 ตุลาคม 2567 นางจิตราจำปาโพครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงานและขับเคลื่อนงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องริชมอนด์แกรนด์บอลรูมโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ขอขอบคุณ และสวัสดี